Evergrande นะครับที่เขามี ดีลที่จะต้อง ชำระดอกเบี้ยนะครับไปเมื่อวันพฤหัสนะครับ รวมๆแล้ว2งวดนะครับมันจะมีแบ่งเป็น2ก้อนก้อนแรกเนี่ยเป็นตัวสกุลเงินหยวนก็คือเป็นพวก local bond เป็นปล่อยกู้เป็นเงินตราสารหนี้หุ้นกู้ในประเทศนะครับ ไซส์ที่จะต้องชำระดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ราวประมาณ35ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะหรือ232ล้านหยวนนะครับ แล้วก็ตัว dollar bond ยูโร dollar bond เนี่ยจะมีไซส์ที่ต้องชำระอยู่ราวๆประมาณ 83.5 ล้านเหรียญนะครับ ได้ข้อสรุปออกมาว่า พูดไปตรงๆก็ชักดาบนะฮะชักดาบก็คือไม่จ่ายนะครับแต่ว่าเรายังไม่ถึงขนาดใช้คำว่า default หรือผิดนัดชำระหนี้นะครับ เขาอาจจะอ้างว่าขอเลื่อนชำระหนี้เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาชำระหุ้นกู้เนี่ย มันมีเวลา30วันนะครับคือวันนี้อาจจะหาเงินมาไม่ทันแต่ก็ถ้าหาเงินมาภายใน30วันได้เนี่ยก็ยังไม่เรียกว่า default นะครับแต่ถ้าเลยจาก30วันแล้วไม่ชำระจริงๆเนี่ยก็ จะเป็นการผิดนัดชำระหนี้อย่างเป็นทางการเมื่อผิดนัดชำระหนี้อย่างเป็นทางการเสร็จปุ๊บก็ จะนำมาซึ่งหลายๆอย่างนะครับการมีความเสี่ยงที่จะต้องถูกฟ้องร้องนะครับการเข้าสู่กระบวนการการล้มละลายแล้วก็การปรับโครงสร้างหนี้ ก็จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีเรื่องการปรับลดอันดับเครดิตนะมันก็จะตามมาเป็นลูกโซ่ตุ๊ดๆๆๆๆแต่ตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยคือชักดาบนะฮะ รวม2ก้อนที่จะต้องชำระไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาอยู่ที่ราวๆประมาณ118ล้านเหรียญนะฮะ118ล้านเหรียญนะครับ แล้วปลายเดือนนี้มันจะมีอีกก้อนหนึ่งที่ต้องชำระดอกเบี้ยก็คือ 47.5 ล้านเหรียญนะครับปลายเดือนนี้นะคือต้องเข้าใจก่อนหุ้นกู้มันมีหลายชุด ชุดที่จะต้องชำระดอกเบี้ยของเมื่อวันพฤหัสเนี่ยสรุปแล้วก็คือชักดาบนะฮะมีแค่เตือนบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องว่าเตรียมรับมือนะครับกับพายุลูกใหญ่นะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าถ้าจีนจะออกมาตรการเขาจะไม่ออกมาตรการอุ้ม Evergrande หรอกเขาต้องรอให้ Evergrande เนี่ยประกาศก่อน default ให้ชัดเจนก่อนหลังจากนั้นค่อยออกมาตรการนะครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะ default ไม่ default เขาไม่ action นะฮะก็ตอนนี้ทุกคนเริ่มเดาออกแล้วว่าจีนจะทำยังไงนะครับก็คงเป็นการเติมสภาพคล่องอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเลยเป๊ะนะฮะก็คือเติมสภาพคล่องให้กับบรรดาเจ้าหนี้ แล้วก็ให้กับบรรดาผู้บริโภคที่เข้าไปซื้อโครงการของ Evergrande นะครับก็คงเข้าไปเพื่อเยียวยานะฮะหาสภาพคล่องหรือเติมสภาพคล่องให้หรือปล่อยกู้ให้นะครับ ก็รอติดตามครับนะครับผมคิดว่าก็ตลาดเองก็แม้ว่าจะมีเรื่องของความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้สูงมากขึ้นแต่ panic มันก็น้อยลงตลาดเริ่มทำความเข้าใจเหมือนอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะว่า Evergrande เนี่ยจริงอยู่ว่าแม้ว่าจะเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่นะฮะ นะครับอันดับ 2 ของจีนแล้วก็มีหนี้ทั้งหมดเนี่ยที่มากที่สุดในโลกเนี่ยนะเป็นบริษัทที่มีหนี้มากที่สุดในโลกประมาณกันนะอยู่ที่หนี้ทั้งหมดประมาณ 300,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย แต่ว่าคลื่นที่จะเข้ามากระทบทำต่อ ตลาดทุนทั่วโลกเนี่ยหรือตลาดการเงินทั่วโลกเนี่ย เชื่อว่ายังอยู่ในวงจำกัดได้นะครับมันจะไม่ได้เหมือนตอน Lehman Brothers นะครับ Lehman Brothers ตอนนั้นมัน หนี้สินส่วนใหญ่ของเขาแล้วมันเป็นพวกแบบ มันเป็นพวกตราสารทางด้านการเงิน นะครับเขาไม่ได้มีสินทรัพย์รองรับมากนักนะครับเราจะพบว่า Lehman Brothers เนี่ยตอนนั้นที่ปล่อย เกิดปัญหาเนี่ยหนี้สินต่อทุนเนี่ยโอ้โห 10-20 เท่านะครับแต่ Evergrande เนี่ยหนี้สินต่อทุนประมาณ 5 เท่านะครับต่างกันเยอะนะแล้ว Evergrande เนี่ยก็มี asset ทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ asset ที่เป็นโดยเฉพาะเป็นพวก current asset นะครับอาจจะเป็นพวกคอนโดอะไรที่มันแบบเป็นโครงการที่มันปล่อยง่ายนะครับก็ current asset เขาค่อนข้างเยอะมันก็น่าจะระบายออกมาแล้วก็ลดบรรเทาความเดือดร้อนนะฮะ ความเสียหายให้กับบรรดาเจ้าหนี้ได้บ้างนะครับมันจะไม่ได้เหมือนตอนเลแมนนะเลแมนส่วนใหญ่แล้วเป็นตราสารทางด้านการเงินแล้วมันด้อยค่ารุนแรงพอมันด้อยค่ารุนแรงก็แทบจะไม่มีอะไรไปชำระเลยนะครับมันจะไม่ค่อยได้เหมือนกันเท่าไหร่นะครับก็ความเสียหายมันเกิดขึ้นแน่นะครับแต่มันจะอยู่ในวงจำกัดนะผมยังคงมองแบบนั้นอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ อัปเดต Evergrande แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันถึงเรื่องของ สิ่งที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าจับตาความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนให้ดีไอ้ที่เราเห็นบท ตบกันไปตบกันมาตอนนี้เนี่ยนะฮะหาพวกนะครับหาพวกเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเรื่องของเกมนะครับแล้วก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วปลายทางเนี่ย น่าจะมีบทจูบกันบ้างนะบทจูบกันเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีหอมแก้มกันบ้างแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังมีตบๆอ่ะตบๆแล้วเริ่มหอมแต่ยังไม่ได้จูบ ดูดดื่มกันมากเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อัปเดตงานของ Goldman Sachs มีงานของ Goldman Sachs อันนึงที่น่าสนใจเขาไป ส่อง แนวโน้มธุรกิจตัว Internet Only Bank นะครับ Internet Only Bank ก็ประมาณอารมณ์แบบพวก Digital Banking แบบเต็มตัวใช้คนให้น้อยที่สุดแล้วก็ใช้ในรูปของ แบบ Internet Banking นะฮะแบบเกือบเต็ม 100% เนี่ยนะฮะ ทิศทาง มันเป็นยังไงบ้างนะครับเขาไปยกเคสของเกาหลีอินเดียและก็สิงคโปร์มาซึ่งผมจะหยิบแค่เฉพาะเกาหลีนะครับส่วนอินเดียสิงคโปร์เดี๋ยวจะพูดบ้างปะปานะครับเอาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องแรก Evergrande นะครับเล่าให้ฟังไปแล้วว่าเขาสรุปแล้วชักดาบนะครับ ผลกระทบก็ไม่แรงครับไม่แรงมากนะมันเป็นเหมือนสิ่งที่ตลาดคาดการไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ แต่ที่ผมน่าติดตามนะก็คือก่อนหน้านี้ประธาน Evergrande เพิ่งจะ2 วันก่อนหน้าเพิ่งออกจะมาบอกเองว่าจะพยายามนะฮะ ในการที่จะ พาบริษัทผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แล้วก็จะพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์การผิดนัดชำระหนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ยืนยันอะไรมากนะผ่านไปไม่ถึงวัน2วันนะฮะก็ชักดาบนะครับก็เชื่อว่างวดที่จะต้องจ่ายในวันที่29นี้ก็ชักดาบเช่นเดียวกันนะครับ สถานการณ์มันค่อนข้างตึงตัวแล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากนะครับที่ Evergrande จะเข้าสู่สภาวะการผิดนัดชำระหนี้แล้วก็เข้าสู่สภาวะกระบวนล้มละลายแล้วก็เข้าสู่การฟื้นฟูนะครับกระบวนการฟื้นฟูผมว่าต้องออกไปในหวยรูปนั้นแหละและตอนนั้นแหละทางการจีนก็จะ action อย่างเต็มที่นะครับแต่ตอนนี้ในเมื่อบริษัทเขาบอกว่าเขายังไปต่อได้ทางการจีนก็รอนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเตรียมตั้งรับมือแค่นั้นเองนะครับก็แต่ละธนาคารนะครับที่เป็นเจ้าหนี้ทั้งในส่วนของสถาบันการเงินทั้งที่เป็นธนาคารแล้วก็ไม่ธนาคารทุกคนก็ออกมายืนยันว่าตอนนี้มีการตั้งสำรองแล้วก็ เตรียมนะฮะเตรียมความพร้อมนะฮะพูดง่ายๆคือ มีเงินสดมีสภาพคล่องที่จะรองรับปัญหาได้มากเพียงพอเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เกิด panic ออกไปไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ลามเป็นลูกโซ่ประชาชนก็จะไม่เชื่อมั่นบรรดาแบงค์ที่เป็นเจ้าหนี้ของ Evergrande ก็อาจจะต้องไปถอนเงินอะไรพวกนี้เป็นต้นที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคือบรรดาตอนนี้เจ้าหนี้ทุกคนก็ระดมพลังกันเต็มที่ที่เตรียมจะรับมือด้วยความที่มันเป็นแบบนี้แปลว่าเรื่องมันจะไม่ปุบปับ ทุกคนก็คือเตรียมความพร้อมที่จะรับมือละ ตลาดก็น่าจะสำหรับเรื่องนี้น่าจะผ่านพ้นจุดที่ รับรู้ข่าวไปเต็มที่ระดับหนึ่งผมคิดว่า panic มันก็เลยจะอยู่ในวงค่อนข้างจำกัดยังไม่ได้สามารถที่จะบอกได้ว่ามันผ่านจุดต่ำสุดหรือว่าเลวร้ายที่สุดไปแล้วนะไม่กล้าพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่าข้อมูลที่มีอยู่ในมือมันไม่ได้เยอะมากแต่เดาว่าทุกคนมีการเตรียมตั้งรับไว้ระดับหนึ่งพอเตรียมตั้งรับไว้ระดับหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นการแบบไหลแบบทะลักรุนแรงเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ก็เฝ้าติดตามครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่เดาว่าสุดท้ายแล้วหนีไม่พ้นล้มละลายอ่ะ Evergrande นะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ